ภรรยาเที่ยวเตร่สำมะเลเทเมานอกบ้านมา3 วัน 3 คืน สามีโทรศัพท์ตามตลอด เขาก็ไม่สนใจใยดี เพราะเขามั่นใจ สามีและลูกสาวต้องให้อภัยเขาแน่นอน ไม่ว่าจะกลับบ้านกี่ดึก ลูกสาวจะรอเขาอยู่ สามียังนำซุปแก้เมามาเสิร์ฟไว้แล้ว แต่ครั้งนี้ไม่ว่าเขาจะรออย่างทรมาน เขาก็ไม่สามารถได้ยินเสียงตอบจากลูกสาวอีกเลย สามีไม่มีข่าวมา3 ชั่วโมงแล้ว เขารีบวิ่งขึ้นไปชั้นบนเพื่อหาสามีและลูกสาว แต่กลับพบว่าห้องว่างเปล่า เป็นครั้งแรกที่เขาเดินเข้าไปในห้องลูกสาว เห็นภาพวาดที่ลูกสาววาด แต่กลับไม่มีตัวตนของเขาอยู่ในนั้น ผู้หญิงจึงฉุกคิดได้ ว่าเธอไม่เพียงแต่เป็นภรรยาที่แย่ แต่ยังเป็นแม่ที่ไม่ได้มาตรฐาน เสียงกริ่งประตูจู่ๆก็ขัดจังหวะความคิดของผู้หญิง เธอเป็นครั้งแรกที่หวังอย่างเต็มที่ว่าจะได้เห็นสามีและลูกสาว แต่ที่ยืนอยู่หน้าประตูเป็นรักแรก เธอไม่สามารถยิ้มออกมาได้อีกต่อไป พวกคุณมาได้ยังไง เขาไม่ปล่อยให้ลูกชายของรักแรกสร้างปัญหาอีกต่อไป ครั้งแรกที่เขาโกรธใส่เขา ในที่สุดเขาก็อดทนไม่ไหว เขาโทรหาสามีด้วยความตั้งใจ ขออภัยหมายเลขที่คุณโทรไม่สามารถติดต่อได้ ทำไมถึงปิดเครื่องตลอดเวลา หลินหยุนกับเคอเคอวันนี้เกิดอะไรขึ้น ขณะนั้นมีเสียงแปลกๆดังมาจากด้านหลัง เห็นคำพูดของลูกสาวถูกทำลายกระจัดกระจาย ความโกรธที่กดเก็บไว้ในอกของผู้หญิงระเบิดออกมา สั่งให้รักแรกต้องชดใช้ และด่ารักแรกให้พาลูกชายออกจากบ้านเธอ ไม่คิดว่าคำพูดของลูกชายรักแรกทำให้เธอใจสั่นไม่หาย อะไรทำให้ฉันต้องขอโทษกับลูกของชู้ อะไรทำให้คุณพูดว่าพ่อของเคอเคอคือคุณอี เคอเคอเป็นลูกของชู้ ถ้าไม่ใช่พ่อของเขาที่ไม่อายมาล่อลวงคุณ คุณควรจะเป็นแม่ของฉัน ใครบอกคุณ หลังจากการประชุมผู้ปกครองครั้งที่แล้ว เพื่อนร่วมชั้นพูดแบบนี้กันหมด มีเพียงลูกของคนที่3เท่านั้นที่ไม่ได้รับการยอมรับ ถ้าไม่อย่างนั้นทำไมคุณไม่ยอมรับเธอล่ะ ในขณะนั้นผู้หญิงถึงนึกขึ้นได้ ตอนการประชุมผู้ปกครองครั้งที่แล้ว เพราะลูกสาวเรียกเขาว่าแม่ เขากลับสั่งให้ลูกสาวเรียกเขาว่าอาอี้เท่านั้น ตั้งแต่วินาทีนั้น สามีก็รู้สึกผิดหวังอย่างที่สุดกับเขา จนกระทั่งสามีและลูกสาวออกไปจริงๆ เขาจึงเข้าใจว่าตนทำร้ายพวกเขาลึกแค่ไหน ทุกอย่างในวันนี้ล้วนเป็นผลกรรมที่เขาก่อขึ้นเอง ที่แท้ผู้ชายคือผู้ช่วยของเขา เมื่อปีนั้นทั้งสองอยู่ด้วยกันเพราะเมาแล้วพลาด แต่ผู้หญิงกลับเข้าใจผิดว่าผู้ชายต้องการใช้ลูกเพื่อกอบผู้มีอิทธิพล ดังนั้นจึงไม่ยอมเปิดเผยความสัมพันธ์ของพวกเขา แม้แต่ทุกครั้งที่เมา ก็จะกอดลูกสาวและเรียกชื่อของลูกชายรักแรก เล่อเล่อแม่กอดหน่อย เล่อเล่อเรียกหาแม่แล้ว นับจำนวนสิ่งที่เขาทำทุกอย่าง ล้วนเป็นเหตุผลที่ทำให้ต้องไล่สามีและลูกสาวออกไป ในตอนแรก สามียังคิดว่าการยืนหยัดจะทำให้ใจเขาอบอุ่น จนกระทั่งในโซเชียลมีเดีย เห็นข่าวประกาศความสัมพันธ์ของเขากับรักแรก ในขณะนั้นพอดี น้องสาวส่งข่าวเกี่ยวกับการสืบทอดบริษัทมาให้เขา ในขณะที่รู้สึกท้อแท้ใจสลาย ผู้ชายตัดสินใจพาลูกสาวออกไป บ้านที่ไม่มีความอบอุ่นนี้ ถ้าคุณแม่ทำให้เคอเคอร้องไห้เกิน3 ครั้ง เราจะออกจากที่นี่ ดี ซูเชียเสวียฉันและพี่ชายจะให้โอกาสคุณอีก3 ครั้ง หลังจาก3 ครั้ง เราจะออกจากบ้านนี้ตลอดไป วันถัดไปผู้ชายพาลูกสาวไปโรงเรียน กำลังจะสายอยู่แล้ว ไม่คาดคิดว่าผู้หญิงจะต้องไปประชุมสำคัญ ต้องแย่งกุญแจรถไป และทิ้งลูกสาวแล้วเดินจากไป และผู้ชายคือผู้ช่วยส่วนตัวของเขา เออร์ลี่ชิงเฟิงรอให้ผู้ชายพาลูกสาวกลับบริษัทเสร็จ ก็เลยสาย เออร์ลี่ชิงเฟิงไม่คาดคิดว่าผู้หญิงจะกลับคำต่อหน้าทานกำนัล ลมพัดดักกราดทำไมคุณถึงมาสาย แต่ฉันทำเพื่อฉัน ไม่ว่าคุณจะมาสายเพราะอะไร การประชุมของอีหลี่ชิงเฟิงวันนี้คุณไม่ต้องทำแล้ว ซูเชียนสวีทขอบคุณที่ส่งเล่อเล่อไปโรงเรียน เขาบอกว่าชอบคุณแม่ซูที่สุด บ่ายนี้มีเวลาว่าง ฉันจะพาคุณไปที่ร้านอาหารที่เราเคยไปบ่อยๆ ฉันได้ยินมาว่านั่นเป็นร้านอาหารสำหรับคู่รักนะ ได้ยินมาว่าซูมีคนรักที่คลุมเครือ จะไม่ใช่เขาหรือ โครงการของเลขาธิการหลิวที่ซิงอินเตอร์เนชั่นแลนด์ออกไปอีกไม่กี่วัน เลื่อนออกไป คุณซู หากโครงการเลื่อนออกไปจะทำให้คุณซูเกิดปัญหา บริษัทจะเผชิญกับการขาดทุนหลายสิบล้าน ถ้าคุณซูไม่พอใจ คุณก็แค่ไปนั่งดื่มกับเขาอีกสักไม่กี่แก้วก็พอแล้ว คุณซูไม่สบายท้อง วันนี้ฉันมานั่งดื่มกับคุณให้สนุกนะ คุณซู ผู้ช่วยของคุณนี่ดื่มได้ดีทีเดียว แน่นอนครับคุณซู ขอแค่คุณซูสนุก กี่แก้วก็ให้หลินหยุนดื่มไปเถอะ
心里有话都不想再说，记得你说你要快乐，这世界没那么多因果。我走后你别再想我，尽管有太多的不舍。
โครงการที่ฉันได้มาจากการดื่มจนเลือดออก แต่ไม่สามารถต้านทานข่าวที่ฉินมู่เฟิงพูดออกมาได้ ช่างน่าขำจริงๆลมเย็น ลมเย็น ลม ชายผู้หมดหวังตัดสินใจลาออกในที่สุด ไม่แอบสนับสนุนและเลี้ยงต้อนรับเขาอีกต่อไป ยังไงเขาก็ไม่สนใจความพยายามของเขาเลย ไม่คาดคิด ในขณะนี้ผู้หญิงกลับพาลูกชายรักแรกมาสมัครงานรองประธานบริษัท คนนี้คือฉัน ราคาสูงจากต่างประเทศ ขอให้คนที่กลับมาจากต่างประเทศ ฉินมู่เฟิง ลมเย็น ต่อไป ลมเย็น ก็เป็นรองประธานบริษัทแล้ว ลมเย็นแน่นอน ทุกคนช่วยปรบมือต้อนรับหน่อย ใบรับรอง บัตรประจำตัวพนักงาน บัตรประจำตัวพนักงานของรองประธานฉิน ต้องเป็นของซูประธานแน่นอน คู่สมรสที่แอบแต่งงาน บัตรประจำตัวพนักงาน แม้แต่ลูกก็โตขนาดนี้แล้ว บัตรประจำตัวพนักงาน คุณพ่อเก่งจัง ลมเย็น ลินหยุน ลมเย็น ไม่เจอกันมา8 ปี ทำไมยังเป็นผู้ช่วยอยู่ล่ะ ลมเย็น ฉันอยู่ต่างประเทศ ใช้ชีวิตอย่างสบายๆมา8 ปี ลมเย็น พอกลับมา ซูเชียนเสวียให้ฉันเป็นรองประธาน นี่เมื่อเปรียบเทียบแล้ว คุณดูเหมือนสุนัขเลย ในลมเย็น
阿峰，去我办公室。
ไปที่ออฟฟิศของฉันเถอะ ในลมเย็น ซูเชียนเสวียปีเหล่านี้ฉันทำเพื่อคุณ ดึงคำสั่งซื้อมาหลายร้อยล้าน แต่คุณกลับไม่เคยมองฉันตรงๆเลย ซูปิง ขอแค่คุณตกลงกับความร่วมมือกับกลุ่มเทียนเซิง กลุ่มหยุนยวี่สามารถมอบเพิ่มเติมได้ โครงการของคุณมีมูลค่า200 ล้าน ท่านคือคุณหลินจากกลุ่มหยุนยวี่ ถ้าบอกแต่แรกว่ากลุ่มเทียนเซิงมีท่านคุ้มครอง วันนี้ฉันก็ไม่กล้าทำตัวเกเร พ่อ คืนนี้จะมีประชุมผู้ปกครอง เลิกเรียนก่อนเวลา คุณครูพาฉันไปส่งที่ชั้นล่างของบริษัทคุณแล้ว ดี พ่อจะไปรับคุณเดี๋ยวนี้ คุณแม่สู่ เลอะเลอะอยากกอด นิวตัน ป้า
是我的偏向，怪你现在动静那么直接，你可以视不见，只是想起我，会不会微笑？
ป้า พ่อ แม่ใช่ไหม ชอบคุณลุงคนอื่น และยังมีเด็กคนอื่นด้วยนะ ระยะทางระหว่างฉันกับเคอเคอซูเชียนเสวียคุณยังมีโอกาสอีก2 ครั้ง ซูเชียนเสวียแม่ พวกคุณมาได้ยังไง ซูเชียนเสวียคุณไม่มีเวลาเข้าร่วมงานประชุมผู้ปกครองของลูกสาวตัวเอง ก็มีเวลาเข้าร่วมงานของเด็กคนอื่น ใช่ไหม เคอเคอและไคเลอร์เป็นเพื่อนร่วมชั้น หลินหยุนฉันเพิ่งกลับประเทศ ไม่คุ้นเคยกับสถานที่ ดังนั้นขอให้ซูเชียนเสวียมาร่วมงานประชุมผู้ปกครองของเลอเลอกับฉัน สุดท้ายแล้ว เราก็รู้จักกันมากว่า20 ปี เพื่อนเล่นสมัยเด็ก คุณคงไม่โกรธใช่ไหม แม่ คุณเรียกฉันว่าอะไร ป้า ป้าท่านนั่งผิดที่แล้ว ที่นั่งของฉันอยู่ที่นี่ ไม่ได้นั่งผิด นี่คือที่นั่งของฉัน คุณไปให้พ้น นี่คือของฉัน คุณแม่สู่ เธอคือแม่ของฉัน เลอเลอเธอเป็นผู้ปกครองของเด็กคนไหนกันแน่ ฉันยังสงสัยมากกว่า เธอเป็นภรรยาของผู้ชายคนไหน คุณแม่สู่เธอแกล้งฉัน หลินเคอเคอคุณจะผลักเลอเลอได้ยังไง ป้า เขาล้มเอง ซูเชียเสวียเลอเลอปกติเป็นเด็กดีเสมอ เขาคงไม่ทำแบบนี้ ฉันเห็นชัดเจน คุณผลักเขา ยังจะมาพูดโกหกอีก เอามือออกมา ซูเชียเสวียคุณมีสิทธิ์อะไร แน่นอนว่าคือเคอเคอที่โกหก เชียงเสวียยังไงก็แล้วแต่ เล่อเล่อควรจะให้เกียรติเคอเคอไม่อย่างนั้นให้เล่อเล่อขอโทษแค่เคอเถอะลินหยุนก็เป็นการสอนเด็กเหมือนกัน คุณดูอาฟงสิ แล้วดูตัวเองอีกที นี่คือความแตกต่าง เล่อเล่อรีบไป หนูน้อยที่ไม่มีแม่ จะร้องให้แล้วนะ ฉันจะไม่ร้องให้หรอก คุณแม่สู่ ฉันได้ขอโทษแค่เคอไปแล้ว คุณก็อย่าไปตำหนิเธออีกเลย หลินเคอเคอคุณดูเล่อเล่อสิ แล้วดูตัวเองอีกที จริงๆไม่รู้เลย พ่อของคุณสอนคุณอย่างไรซูเชียเสวียคุณช่วยเด็กคนอื่น กลั่นแกล้งลูกสาวของตัวเอง คุณยังสมควรเป็นแม่อยู่ไหม ฉันไม่มีแบบนี้หรอก เด็กที่ชอบโกหก ซูเชียเสวียคุณเหลือโอกาสสุดท้ายเพียงครั้งเดียว คุณครู คุณพ่อของเคอเคอผลการเรียนของเคอเคอเป็นอันดับหนึ่งของโรงเรียนทั้งหมด จริงๆจะให้เธอออกจากโรงเรียนเหรอ ท่านดูสิ หรือไม่ ท่านไปหาคุณแม่ของโคโคอีกที มาคุยกันหน่อย เธอ ยินดีที่จะให้เป็นแม่ให้กับเด็กคนอื่น คุณครู พวกเราได้ตัดสินใจแล้ว ย้ายไปต่างประเทศแล้ว งั้นก็ได้ คุณถืออะไรอยู่ในมือ นี่คือ เชียงเสวียเรื่องของเล่อเล่อสำคัญกว่า คุณไปบอกหลินหยุนก่อนเธอ โคโคมานี่ โคโค นี่คือเค้กตัวเล็กที่ซื้อให้คุณ ชอบไหม ขอบคุณค่ะแม่ โคโค คุณได้เป็นประธานนักเรียนมานานแล้ว ครั้งนี้ให้โอกาส ให้ไคเลอร์ได้ไหม จริงๆ ของขวัญทั้งหมดได้ถูกตั้งราคาไว้ในที่มืด ตั้งราคาเรียบร้อยแล้ว เพื่อให้ลูกชายของคนอื่น ได้เป็นประธานนักเรียน คุณไม่ลังเลที่จะเอาเค้กชิ้นเก่าชิ้นหนึ่ง มาโกหกลูกสาวแท้ๆของตัวเอง โคโค คุณดู เลอเลอได้ให้เขา เค้กมะม่วงที่ชอบที่สุด ให้คุณหมดแล้ว งั้นเราควรจะตอบตกลงเขาไหม เค้กมะม่วง เคอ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 ไม่มีอะไรใช่ไหม มีที่ไหนไม่สบายหรือเปล่า ลินหยุน นี่คือเชียงเสวีย เลือกสรรอย่างดี เค้กมะม่วงที่ซื้อให้เลอเลอคุณทำอะไรอยู่ ซูเชียเสวีย คุณเก่งในการเอาใจ ความสุขของเด็กคนอื่น แต่ไม่รู้ เคอเคอแพ้มะม่วง เคอเคอเธอ แพ้มะม่วง ทำไมคุณไม่บอกฉันแต่แรก คุณจำวันเกิดของเธอไม่ได้เลย ฉันบอกคุณแล้วมีประโยชน์ไหม วันเกิดปีที่3ของเคอเคอคุณให้อาหารเธอเป็นครั้งแรกคือมะม่วงทำให้เธอแพ้ต้องเข้าโรงพยาบาล คุณลืมทุกอย่างจริงๆหรือ ก็จริงนะ ตอนนั้นคุณกำลังยุ่งอยู่กับการตามหาคุณรักแรกของคุณล่ะซูเชียเสวียคุณลองถามใจตัวเองดู ถามดู จริงๆแล้วเมื่อไหร่ คุณเคยสนใจลูกสาวของคุณไหม อย่ามาโยนความผิดให้ฉัน ลินหยุน คุณในฐานะผู้ชาย จะให้รับผิดชอบ ทั้งหมดไปโทษผู้หญิงได้อย่างไร ช่างเถอะ ยังไงก็เคอเคอก็ต้องลาออกจากโรงเรียนแล้ว ประธานชั้นคนนี้ ใครอยากเป็นก็เป็นไปเถอะ อะไรนะ ลาออกจากโรงเรียน อย่ามาพูดมั่วที่นี่ ก็แค่ประธานชั้นคนเดียว อย่ามาข่มขู่ฉันที่นี่ แม่ โคโค่ไม่เป็นประธานฉันแล้ว ขอร้องอย่าไปตีพ่อ ยังไม่เข้าใจเท่ากับเด็กคนหนึ่งเลย ใช่แล้วหลินหยุน คุณก็เป็นพ่อคนแล้วนะ ยังใจร้อนอยู่เลย คุณให้ฉันวางใจได้ยังไง คุณดูแลเชียนเสวียได้ไหม แม่สู่ คุณเคยสัญญากับฉัน ว่าจะไปสวนสนุก เชียนเสวีย เวลาก็ใกล้จะถึงแล้ว ไปกันเถอะ แม่ โคโค่รู้สึกไม่สบาย ขอร้องเถอะ อย่าไปจากโคโค่เลยนะ โคโค่เกิดอาการแพ้แล้ว ซูเชียนเสวียส่งกุญแจรถมาให้ฉัน ถ้าช้าในการรักษาละก็ คุณรับผิดชอบผลที่ตามมาได้ไหม ลินหยุน ถึงแม้ว่าโคโค่จะแพ้จริงๆ ก็ไม่น่าจะถึงขนาดนั้น จะเกิดอาการเร็วขนาดนี้เลยเหรอ พอแล้ว เลิกเขา ขาดความรักจากแม่ ดังนั้นฉันจึงพาเขาไปสวนสนุก คุณตอนนี้ อย่ามาเอาสุขภาพของโคโค่มาข่มขู่ฉัน ทำไมคุณถึงใจแคบขนาดนี้ เร็วๆหน่อย คุณแม่สู่ สวนสนุกจะปิดแล้ว ไปให้พ้น เราไปกันเถอะ แม่ โคโค่ คืนนี้ฉันจะไม่กลับ โคโค่ แม่ของคุณ ในใจไม่มีแล้ว ที่ของเราแล้ว เราออกจากบ้านหลังนี้ ไม่ดีไม่ดี โคโค่ แม่ ขอร้องอย่าทิ้งโคโค่ ยังมีพ่อ โคโค่ไม่อยากเป็น เด็กที่ไม่มีแม่ ฉันหรือเปล่า เข้มงวดกับพวกเขามากไป ช่างเถอะ ลินหยุนและโคโค่ไม่สามารถอยู่ห่างจากฉันได้ เล่นจนพอแล้ว พวกเขาจะคิดทบทวน นั่นคือโคโค่ โคโค่ โคโค่ พ่อ แม่อาจจะชอบมากกว่า ชินไคเลอร์ ไม่ชอบโคโค่เลย โคโค่ แม่ของคุณ โคโค่ อย่าทำให้พ่อตกใจ โคโค่ มีใครไหม โคโค่ คุณดูแลเด็กอย่างไร อากาศเย็นขนาดนี้ จะให้เธอได้อย่างไร วิ่งในหิมะได้อย่างไร เด็กน้อย ระบบภูมิคุ้มกันเองก็อ่อนแอ ตอนนี้ แพ้และมีไข้ ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ มีปัญหาแล้ว โคโค่ดีขึ้นหรือยัง ต่อไปไม่สามารถเป็นแบบเมื่อวานได้อีก รู้ไหม พ่อ จริงๆ แล้วเมื่อวานโคโค่
可可是故意
ตั้งใจอยากจะป่วย
想要生病的，可可知道，可可生病了，妈妈才会多陪陪可可。
โคโค่รู้โคโค่ป่วยแล้ว แม่จะได้อยู่กับโคโค่มากขึ้น เชียงเสวียพรุ่งนี้เป็นวันเปิดเรียนของโคโค่ เราไปส่งเธอที่โรงเรียนด้วยกันเถอะ ฉันไม่มีเวลา นี่คือวันแรกที่โคโค่ไปโรงเรียน เด็กคนอื่นๆ ต่างมีพ่อแม่อยู่ด้วย เชียงเสวียหรือว่าต้องโคโค่ต้องป่วยและนอนโรงพยาบาล คุณทำได้ ความรับผิดชอบของแม่เหรอ ถ้าเธอป่วยจริงๆ ฉันจะไปดูแลเธอ ที่แท้คำพูดเมื่อวันนั้นโคโค่ได้ยินทั้งหมด พ่อ
爸爸妈妈最后一次机会已经用完了，可可只是走之前想让妈妈多陪陪可可。
โอกาสสุดท้ายของแม่ ใช้หมดแล้ว โคโค่แค่ ก่อนจะจากไปอยากให้แม่ อยู่กับโคโค่มากขึ้น ดี หมอ สภาพของเลอเลอเป็นอย่างไรบ้าง กินอาหารทะเลมากไป ทำให้ท้องเสีย ไม่มีปัญหาใหญ่ งั้นก็ดี เชียงเสวียขอโทษ เมื่อคืน ให้คุณอยู่ที่นี่ อยู่กับเลอเลอทั้งคืน ไม่เป็นไร ฉันได้ถือว่าเลอเลอเป็นลูกของตัวเองแล้ว สวัสดี เชียงเสวียโคโค่ต้องการพบคุณ ตอนนี้ฉันมีธุระ กลับมาในตอนเย็นแล้วค่อยคุยกัน โคโค่ นี่คือสิ่งที่คุณรอคอยบ้านที่คุณต้องการ แค่เด็กที่ถูกประคบประงม แต่ไม่ใช่คุณ ลินหยุน ซูเชียเสวียอยู่ที่นี่กับลูกคนอื่น เป็นแม่ให้กับลูกคนอื่น นี่คือสิ่งที่คุณเรียกว่า ไม่สะดวก คุณติดตามฉัน ฉันไม่มีเวลาว่าง ติดตามคุณ โคโค่ป่วย ต้องการพบคุณ เมื่อวานเธอก็ไม่เป็นไรนี่ ทำไมวันนี้ถึงป่วย คุณดูแลเด็กแบบนี้เหรอ ลินหยุน เชียนเสวียเมื่อคืนก็เช่นกัน เพื่อดูแลเล่อเล่อในใจคุณนะ ก็อย่าอารมณ์มากเกินไป ชิยุกิเอ็กเธอไปดูเคอเคอเถอะฉันไม่เอา ฉันแค่อยากให้ซูแม่มานั่งกับฉัน ไม่อย่างนั้น ฉันจะไม่กินข้าวแล้ว เล่อเล่อไม่ต้องกังวล ซูแม่ วันนี้จะอยู่กับเธอ ไม่ไปไหนทั้งนั้น ดีไหม แม้ว่าเธอจะดีกับเคอเคอเท่ากับที่เธอดีกับเขาแค่ครึ่งหนึ่ง เคอเคอก็จะไม่ต้องป่วยโดยตั้งใจ เพื่อดึงดูดความสนใจของเธอ ฉันรู้แล้ว ซูแม่ดีกับฉันที่สุด
最好啦。
ลุงใจร้าย เธอยังอยู่ที่นี่ทำไม รีบออกไปจากที่นี่ ฉันจะออกไปสักครู่ เด็กในห้องนี้ช่างอ่อนแอจริงๆ แม้แต่ท้องเสียเล็กน้อย ก็ต้องนอนโรงพยาบาล ในห้องข้างๆ เด็กหญิงคนนั้นไข้เกือบ 40 องศาแล้ว ยังไม่ร้องไห้หรือโวยวายเลย ครั้งแรกที่ได้เห็นเด็กที่เชื่อฟังขนาดนี้ ไข้สูงขนาดนี้แล้ว มีแค่พ่อของเธอ ยุ่งอยู่ตลอด ไม่รู้ว่าแม่ของเธอไปไหน นี่มันไม่รับผิดชอบเกินไปหรือ ขอถามหน่อย เด็กหญิงที่พวกคุณเพิ่งพูดถึง เรียกว่าหลินเคอเคอใช่ไหม คุณรู้ได้ยังไง คุณคงไม่ใช่ แม่ของเด็กใช่ไหม ขอโทษนะเคอเคอแม่ของคุณ เธอจะไม่มาแล้ว พ่อ แม่บอกว่าโอเค ตอนที่เคอเคอป่วย ก็จะมา แม่ เมื่อไหร่ที่มีไข้ เคอเคอแพ้เมื่อวาน วิ่งตามรถของคุณในหิมะอีกแล้ว ล้มลง เธอแพ้จริงๆ เชียงเสวียเล่อเล่อบอกว่าห้องคนไข้เสียงดังเกินไป เขานอนหลับไม่ดี คุณดูสิ จะให้เคอเคอยกห้อง VIP นี้ออกไปได้ไหม เงินไม่ใช่ปัญหา นามสกุลฉิน คุณทำอะไร อาฟงเขา ก็เพื่อคิดถึงเด็กเหมือนกัน คุณโกรธอะไร เขาทำเพื่อเด็ก ฉันไม่ได้คิดเพื่อเด็ก เคอาเคอร์กำลังมีไข้ตอนนี้ คุณให้เธอ ยกให้ฉินไคเลอร์ ห้องนั้นก็จะไม่ส่งผลต่ออาการ ให้หน่อยมีอะไรผิดปกติหรือ เคอเคอเธอเป็นพี่สาว ย้ายห้องคนไข้ ให้กับไคเลอร์เธอ เชียงเสวียถ้าหลินหยุนไม่ยินดี ก็ช่างเถอะ พวกคุณก็อย่าเพราะ ฉันกับเลอเลอมีปัญหากันเลยซูเชียงเสวียเคอเคอเป็นลูกสาวแท้ๆของเธอ หลินหยุน เธอช่วยได้ไหม อย่าเห็นแก่ตัวขนาดนั้นเลย ในใจเธอมีแต่เคอเคอเธอรู้ไหม เลอเลอเขาไม่มีแม่ เขาตอนนี้ต้องการความสนใจจากฉันมากกว่าเคอเคอใครพูดว่า เขาไม่มีแม่ ฉันเห็นว่าเธอทำตัวเหมือนแม่เขา ไม่ได้ทำได้ดีเลยเหรอ เธอช่วยไม่ทำได้ไหม ทำตัวเกินไป ฉันจะย้ายห้องคนไข้ให้กับฉินเคลอขอเธออย่าโกรธได้ไหม เคอเคอหรือว่าเคอเคอเข้าใจดี ฉันจะจัดการคนทันที ทำเอกสารย้ายห้องคนไข้ ซูเชียเสวียเรามาหย่ากันเถอะ